ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่ 69 ครั้งเดียว ถนนการค้าภายในร้านหลี่นิ้วหนึ่งของฉินเลี่ยจิ้มลงบนแผ่นวิญญาณจิตและจิตสำนึกของเขาไหลเข้าไปอย่างเฉื่อยชาพลังวิญญาณพุ่งเข้าไปราวกับกระแสไฟฟ้า ครั้งสุดท้ายที่เขาฝึกสลักผังวิญญาณคือเมื่อ1 เดือนก่อนถึงอย่างนั้นทันทีที่เขาเริ่มไม่เพียงแค่ไม่รู้สึกติดขัดเขายังรู้สึกสุขใจจนไม่อาจบรรยายออกมาได้การประสานของจิตและพลังวิญญาณอย่างชำนาญทำให้ไปถึงระดับใหม่โดยสมบูรณ์ทำให้เส้นวิญญาณถูกสลักลงไป โลกทั้งใบตกอยู่ในความเงียบงัน ในตาของเขาโลกใบเดียวที่สามารถสัมผัสได้คือผังการขยายออกที่อยู่ภายในแผ่นวิญญาณไม่มีที่อื่นอีก นี่แหละคือความหลงไหล เขาหลงไหลผังวิญญาณที่อยู่ตรงหน้ามีเพียงการหมกมุ่นจนถึงขั้นจิตไม่ปกติเท่านั้นที่จะทำให้ผู้สร้างเข้าสู่สภาวะอันน่าพิศวง จิตและจิตสำนึกสัมผัสทั้งห้าและอารมณ์ของเขารวมกันอยู่ที่โลกในผังวิญญาณทำให้เขาลืมโลกแห่งความเป็นจริงไป ในตอนนี้เขาเหมือนกับวิญญาณที่อยู่ภายในผังวิญญาณเมื่อใดก็ตามที่วิญญาณเคลื่อนไหว เส้นวิญญาณจะตอบสนองด้วยการเคลื่อนไปข้างหน้าช้าบ้างเร็วบ้างเครือข่ายของผังวิญญาณการขยายออกเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่มีการหยุดพักหรือสังเกตกระแสเวลาลืมเลือนทุกสิ่งโดยสมบูรณ์ผังวิญญาณการขยายออกเริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างอย่างรวดเร็ว เขารวบรวมพละกำลังเพื่อใช้ควบคุมพลังวิญญาณด้วยจิตและวิญญาณก่อนจะวาดผังวิญญาณการขยายออกอันสมบูรณ์แบบลงไปในโลกของแผ่นวิญญาณ เขาทำมันสำเร็จได้ในครั้งเดียว จู่ๆแผ่นในมือของเขาส่องแสงสีน้ำเงินอ่อนจางมันกระจ่างชัดราวกับคริสตัลมีสถานะโปร่งแสงตัววัตถุดิบเกิดการเปลี่ยนแปลง ฉินเลี่ยยื่นแผ่นออกมาพลางตรวจสอบเล็กน้อยก่อนจะพบว่าเขาใช้จิตและพลังวิญญาณเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เขารู้สึกหิวในขณะเดียวกันก็พบว่าข้างนอกมืดแล้วเขาไม่รู้ว่าตนเองใช้เวลาในการวาดผังวิญญาณการขยายออกนานแค่ไหนแต่เขารู้สึกพึงพอใจไปทั่วทั้งร่างกาย นี่เป็นครั้งแรกที่เขาตระหนักได้ว่าการสลักผังวิญญาณทำให้พึงพอใจได้ขนาดนี้ เขารู้สึกพึงพอใจทั้งกายและใจความปิติยินดีก่อเกิดทั่วทั้งร่าง ราวกับนี่คือการได้ขึ้นสวรรค์ ตั้งแต่ที่นิ้วของเขาสัมผัสผังวิญญาณ เขาก็ตระหนักได้ว่าการกลับมาฝึกสลักผังวิญญาณหลังจากผ่านไป1 เดือนนั้นไม่เพียงแค่ฝีมือไม่ตกเท่านั้นเขายังพัฒนาศาสตร์ของการสลักผังวิญญาณมากขึ้นจนน่าตกตะลึงเลยทีเดียว บางครั้งการหยุดพักเพื่อปรับสภาพจิตใจแล้วรอจนกระทั่งตัวเจ้าสดชื่นและผ่อนคลายก่อนจะเริ่มทำงานต่อนั้นสามารถทำให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าเหลือเชื่อได้ จู่ๆเขานึกถึงคำพูดของหลี่มู่ก่อนหน้านี้ดวงตาของเขาค่อยเจิดจ้าขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ผ่านมานานกว่า1 เดือนเขาไม่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคได้ไม่ว่าจะพยายามวาดผังวิญญาณการขยายออกมากเท่าไรเป็นกำแพงที่สูงเกินกว่าจะข้ามให้พ้นไปได้ เขาฝึกครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ความพยายามของเขาทำให้พบกับความล้มเหลวอันไม่มีที่สิ้นสุดเขาเริ่มหงุดหงิดจนทำให้ทำพลาดบ่อยครั้งขึ้นแม้แต่ตอนเริ่มต้นก็ยังทำพลาดจิตใจของเขาเกิดความกระวนกระวาย ในขณะที่เขายังทำต่อไปอย่างดื้อรั้นหลีมู่ก็เดินเข้ามาพลางบอกว่าเขาควรไปสนใจกับสิ่งอื่นลองพักผ่อนสักพักแล้วไปให้ความสนใจกับเรื่องอื่น หลีมู่ชี้ทางให้เขาไปยังหอเมฆดาราจนได้มาอยู่กับเหยาไถ่ผู้มอบพื้นฐานของการหลอมอุปกรณ์ให้ เขาหยุดการวาดและตั้งใจฟังคำพูดของอีกฝ่าย ที่หอเมฆดารา ไม่เพียงแค่เขาฝ่าไปถึงขั้นที่9ของพลังระดับชำระได้เท่านั้นเขายังเข้าใจขั้นตอนการหลอมอุปกรณ์ให้เป็นรูปเป็นร่างทุกขั้นตอนจดจำคุณลักษณะและคุณสมบัติของวัตถุดิบวิญญาณระดับต่ำจำนวนมากได้ ตอนนี้เขากลับมายังร้านหลีเพื่อสลักผังการขยายออกอีกครั้งเขาแปลกใจว่าหลังจากพักไป1 เดือนไม่เพียงแค่การวาดของเขาไม่ติดขัดฝีมือของเขากลับพัฒนาขึ้นทำให้สามารถสร้างผังการขยายออกที่เขาสลักล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าได้ในครั้งเดียว คำแนะนำของลุงหลีมีประโยชน์อย่างน่าเหลือเชื่อมันแก้ปัญหาหลายอย่างที่ทำให้ข้าสับสนได้ในครั้งเดียวภายในห้องเล็กๆความประหลาดใจปรากขึ้นในดวงตาของฉินเลี่ยขณะลูบแผ่นวิญญาณด้วยมือข้างเดียวอยู่นั้นเขาคิดอยู่ในใจว่าถ้ามุมมองของลุงหลีเฉียบขาดเช่นนี้ถ้าอย่างนั้นเขาอาจจะ มีดีกว่าที่เห็นอีกก็ได้ เอียด จู่ๆเสียงประตูเปิดดังมาจากหน้าลานบ้านฉินเลี่ยหยุดกิจกรรมตรงหน้าชั่วคราว ใครหน้าฉินเลี่ยอุทานเสียงต่ำ จะใครซะอีกล่ะก็ต้องเป็นข้าอยู่แล้วลุงหลีไงเสียงเกียจคร้านของหลีมู่ดังมาจากลานบ้านตอนที่ข้ากลับมาก่อนหน้านี้ข้าเห็นเจ้าหมกมุ่นกับการวาดผังวิญญาณ ข้าเลยไม่รบกวนเจ้าจนเผลองีบไปพักหนึ่งหน้า จังหวะที่เขาจำเสียงของหลีมู่ได้ฉินเลี่ยก็เกิดอาการผ่อนคลายก่อนจะออกมาจากห้องเล็กในมือของเขาถือแผ่นวิญญาณที่เพิ่งสลักเสร็จมาด้วย ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนแล้วภายใต้แสงจันทร์กระจ่างชัดหลีมู่ยืนเอามือไขว้หลังอยู่ในลานบ้านพร้อมกับลูกครึ่งหมาป่าสีขาวราวหิมะดวงตาของสัตว์ตัวนี้เต็มไปด้วยปัญญายามต้องแสงจันทร์ก่อเกิดเป็นประกายอันน่าพิศวงทำให้รู้สึกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญามากกว่ามนุษย์เสียอีก ขอบคุณครับลุงหลีทันทีที่ออกมาฉินเลี่ยโค้งคำนับให้หลีมู่พลางกล่าวขอบคุณจากใจจริงขอบคุณที่ลุงหลีแนะนำให้ก่อนหน้านี้ทำให้ข้าก้าวหน้าขึ้นมาก เพราะข้าได้ฟังคำของท่าน ไม่เพียงแค่ข้าฝ่าไปถึงขั้นที่9ของพลังระดับชำระเท่านั้น ข้ายังสลักผังวิญญาณการขยายออกสำเร็จแล้วด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ข้าได้เรียนรู้เรื่องการหลอมอุปกรณ์จากเหยาไถ่อีกมากมาย หลีมู่โบกมือพลางยิ้มให้เป็นสัญญาณว่าไม่จำเป็นต้องสุภาพจากนั้นจึงกล่าวว่าไหนๆเจ้าก็ออกมาแล้วทำไมไม่อยู่ดื่มเป็นเพื่อนลุงหลีสักพักละอ้อวันนี้ยังไม่มีอาหารเลยนี่งั้นพวกเรามาทำกินกันเถอะอื้มดูสิ แสงจันทร์วันนี้ก็สดใสด้วยพวกเรามาดื่มกินกันคืนนี้เลยดีกว่าฮ่าฮ่า เขาส่งสัญญาณให้ฉินเลี่ยนั่งลงบนม้านั่งหินเขาล้วงจอกใบเล็กงดงามออกมาจากอกเสื้อก่อนจะรินให้ฉินเลี่ยและลูกครึ่งหมาป่า ตั้งแต่ที่ข้าเมาสุราของลุงหลีไป ก็สงสัยว่าทำไมยามดื่มสุราที่อื่นแล้วถึงรู้สึกไร้รสชาติอีกฉินเลี่ยไม่ถ่อมตนเช่นกัน เขานั่งลงด้วยรอยยิ้มก่อนจะจิบจากจอกเข้าไป ทันทีที่ลิ้มรสความรู้สึกร้อนแรงปรากฏขึ้นในปากเขาเผยความรู้สึกยินดีออกมา ฮ่าฮ่าเจ้าเด็กน้อยเมาน้อยลงแล้วนี่ลุงหลีหัวเราะอย่างเบิกบานก่อนจะกล่าวกึ่งจริงกึ่งเล่นว่าถึงอย่างนั้น มันคงดีกว่าถ้าเจ้าทิ้งความคิดแบบนี้ไปการดื่มน่า เจ้าต้องดื่มอย่างมีอารมณ์อย่าไปสนที่ตัวสุราจนเกินไป อีกอย่างสุราของลุงหลีไม่ใช่ของที่เจ้าจะหาตามถนนได้ ดังนั้นถ้าเจ้าติดใจแต่สุราของข้าสุราอื่นจะไร้รสชาติเอาได้ เจ้าก็จะไม่สามารถสำราญกับการดื่มสุราได้อีก ข้าได้รับการชี้แนะจากท่านอีกแล้วฉินเลี่ยตอบอยู่ในใจมาขอข้าดูแผ่นวิญญาณที่เจ้าเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆหน่อยหลีมู่ยื่นมือออกไป ฉินเลี่ยส่งไปให้ หลังจากได้รับแผ่นวิญญาณที่สลักผังวิญญาณการขยายออกลงไป หลีมู่หรี่ตาเล็กน้อยพลางสำรวจอย่างละเอียด ผ่านไปสักพักเขาพยักหน้าก่อนจะส่งแผ่นวิญญาณคืนให้ฉินเลี่ยพลางกล่าวว่าผังวิญญาณการขยายออกมักจะใช้เพื่อทำให้ผังวิญญาณอื่นสมบูรณ์ผังวิญญาณการขยายออกผังเดียวไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ เจ้าสามารถลองวาดผังวิญญาณการรวบรวมวิญญาณและผังวิญญาณการขยายออกลงไปในแผ่นเดียวกันได้ หลังจากนั้นก็จะรู้ว่าผลที่แท้จริงของผังวิญญาณการขยายออกนั้นคืออะไร ลุงหลีรู้เรื่องการหลอมอุปกรณ์หรือเปล่าครับฉินเลี่ยถามด้วยความประหลาดใจ หลีมู่ส่ายหัวพลางกล่าวอย่างขบขันว่าข้าไม่รู้เรื่องการหลอมอุปกรณ์หรอกข้าไม่ใช่ผู้สร้างแต่สิ่งที่ข้าพบเจอมามันมีหลายอย่างข้าใช้อุปกรณ์วิญญาณมาก็หลายชิ้น ดังนั้นจึงมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยู่บ้าง แต่ถ้าเจ้าอยากให้ข้าวาดผังวิญญาณจริงๆฮิฮิข้าก็ไม่สามารถสลักได้แม้แต่ผังพื้นฐานหรอก ทุกสาขาล้วนมีผู้เชี่ยวชาญเพราะข้าไม่เคยศึกษาสาขาไหนอย่างจริงจังข้าจึงไม่ได้รู้เรื่องการหลอมอุปกรณ์อย่างถ่องแท้เหมือนอย่างที่เจ้าคิดเอาไว้หรอก ท่านบอกว่าทุกสาขาล้วนมีผู้เชี่ยวชาญถ้าอย่างนั้น สาขาไหนที่ท่านรู้เป็นพิเศษหรือครับลุงหลี ฉินเลี่ยถามอย่างไม่แน่ใจ เปิดร้านและดูแลธุรกิจไงล่ะลุงหลีหัวเราะ เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่ต้องการพูดเรื่องนี้ริมฝีปากของฉินเลี่ยโค้งขึ้นก่อนจะไม่สืบสาวราวเรื่องอีก ฮิฮิมาดื่มกันเถอะดื่มให้มากๆไม่ต้องไปสนหรอกว่าเจ้าจะเมาหรือเปล่า เจ้าจะฟื้นตัวเองหลังจากนอนหลับฝันดีในคืนนี้ลุงหลีส่งจอกที่เต็มไปด้วยสุราให้ด้วยรอยยิ้มพรุ่งนี้ลองสลักทั้งผังวิญญาณการรวบรวมวิญญาณและผังวิญญาณการขยายออกรวมกันดูสิ ลองสังเกตดูว่ามันสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการรวบรวมพลังวิญญาณของกระดานรวบรวมวิญญาณได้หรือเปล่าข้าเชื่อว่าผังวิญญาณการขยายออกของเจ้าจะสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ดีเลยล่ะ ลุงหลีจะอยู่ที่นี่เพื่อจับตารอดูอีกสักหน่อยละกันนา ครับฉินเลี่ยปล่อยตัวปล่อยใจก่อนจะเริ่มดื่มหลังจากนั้นเขาเมาไม่รู้เรื่องก่อนจะฟุบหลับไปบนโต๊ะหินอย่างไม่รู้สึกตัว เขาไม่ได้สติก็จริงแต่ลุงหลีและลูกครึ่งหมาป่ายังดื่มอย่างสบายใจราวกับพวกเขาไม่ได้รับผลจากสุราฤทธิ์แรงนี้แม้แต่น้อย ตอนนี้ดวงตาทรงปัญญาของลูกครึ่งหมาป่าตัวใหญ่จับจ้องมาที่ฉินเลี่ยจู่ๆมันก็มองมาที่หลีมู่ด้วยสายตาสงสัยออกมา มันสื่อว่าทำไมเขาถึงเสียพลังงานไปกับคนแบบฉินเลี่ย ข้าอาจจะไม่รู้เรื่องหลอมอุปกรณ์ก็จริง แต่ในอดีตข้าพบเจออุปกรณ์วิญญาณและผังวิญญาณมามากมายนับไม่ถ้วนผังวิญญาณพื้นฐานทั้งสองที่เขาครอบครอง การรวบรวมวิญญาณ และการขยายออกเป็นสิ่งที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบเห็นมา พวกมันมีความซับซ้อนมากกว่าผังวิญญาณการรวบรวมวิญญาณและการขยายออกแบบทั่วไปถึง10 เท่าหรืออาจจะมากกว่านั้นเลยก็ว่าได้ หลีมู่ยิ้มขณะส่ายแก้วไปมาอย่างช้าๆเขาหรี่ตาเล็กพลางกล่าวอย่างเกียจคร้านว่าบางทีผู้สร้างเก่งกาจอาจจะอยู่ตรงหน้าข้าก็ได้แถมเขายังได้รับการสั่งสอนจากข้าอีกด้วยฮิฮินี่เป็นเรื่องน่าสนใจที่ต้องทำให้สำเร็จ ถ้าท้ายที่สุดผู้สร้างคนนี้สามารถเติบโตไปเป็นผู้ฝึกยุทธผู้เก่งกาจได้ข้าจะมีความสุขยิ่งกว่านี้อีก สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น